พอได้เห็นคอมเมนต์นี้นะครับก็เลยขออนุญาตเอามาตอบเป็นคลิปวิดีโอเลยแล้วกันนะ เพราะหลายคนเนี่ยเห็นผมทำงาน Diy นะครับทั้งทำโดมจอดรถทำรถทำบ้านขึ้นมาทั้งหลังแบบนี้ บางคนคิดว่าผมเป็นช่างทำงานมาเยอะมีประสบการณ์มาเยอะแต่อยากจะบอกทุกคนครับว่างานหลายๆชิ้นเนี่ยทำครั้งแรกเลยนะงานเชื่อมเหล็กครั้งแรกของผมก็คือโต๊ะทำงานที่ผมใช้อยู่ทุกวันตัวนี้นี่แหละครับ ดูสภาพงานเชื่อมครับเชื่อมแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่เลยจนมาสร้างบ้านน็อกดาวน์หลังนี้เชื่อมเยอะมากจนสามารถเชื่อมเหล็กแบบนี้ได้ครับ ทั้งหมดหัดเองทำเองแล้วก็ดูคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยแชร์ไว้เป็นความรู้ครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคืองานช่างมันไม่ใช่เรื่องยากครับผมไม่มีความรู้เลยนะมาจากศูนย์เลยนะครับทุกอย่างจับครั้งแรกแล้วก็ค่อยๆหัดทำมันอาจจะทำไม่ได้ดีในครั้งแรกครับแต่ถ้าเราหัดทำไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถทำได้ครับสำหรับคนที่อยาก Diy อยากทำเองอย่ากลัวอย่ารอครับทำเลย และสุดท้ายสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากทำงาน Diy